สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุคนนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ก็พบกับผมช่างเข้มขอไข่มิวสิกนะครับ ก็จะมารีวิวอัปเดตงานนะครับของทางขอไข่มิวสิก ก็ต้องขออภัยลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ช่วงเดือนที่ผ่านมาผมบ่ได้ ตอบแชตแล้วก็ บ่ค่อยตอบคอมเมนต์ YouTube นะครับผมก็ต้อง ขอโทษนะครับผม ก็ช่วงนี้ผมก็เริ่มเปิดรับออเดอร์บ่อั้นนะครับผม
Okay.
สมาชิกท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมก็สิถิ่มเพจ Facebook แล้วก็ ไลน์ ไลน์ แอดของทางขอไข่มิวสิกเนาะครับผม เดี๋ยวก็ไปเบิ่งเลยครับผม ตัวนี้ก็เป็น แผ่นดินไหวเนาะครับผม เสียงกลางก็สิบสองนิ้วครับผมแหลมหัวตลอดตองแปด ก็ประมาณนี้ครับผม ตัวนี้เป็นชุดพร้อมเปิดนี่สี่หมื่น สี่หมื่นถ้วนเนาะครับผม Power ครับเบรกกับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ กลางกับหกร้อย วัตต์ แล้วก็มีปีแยกซับ หนึ่งตัวนะครับผม แล้วก็สุดสายสัญญาณสายลำโพงครบเบิดครับผมพร้อมเปิด สี่หมื่น ครับผม เปิดรับออเดอร์บ่อั้นเนาะครับผม หรือว่าเป็นใบผมก็แยกขายให้กันเนาะครับผม กะราคาอาจสิปรับขึ้นใบละห้าสิบบาทเนาะครับผม แต่ก็มีราคาเก่าก็มีตลอดครับผม ราคาเก่าก็สิเป็นตะแกรงอ่อนครับผม ตัวนี้ก็เป็นตะแกรงอ่อน เพิ่มขึ้นมาห้าสิบบาทก็จะได้ตะแกรงแข็งเนาะครับ ตัวนี้เป็นตะแกรงแข็ง ตัวนี้ก็เป็นสูตร BV สิบห้า นิ้วครับผม ก็มีหลายสูตรครับผม สมาชิกท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ครับผม ตัวนี้ก็เป็นเทอร์โบของทางลูกค้าฝั่งสปป.ลาวนะครับ กระดานยังบ่ทันเปิดก็เลย เอาขามยังบ่ได้ครับผม โลโก้ขอไข่มิวสิก ตัวนี้ก็ยังซื้อสองจิตสองใจเนาะครับผม บางเทื่อผมก็สิตั้งเป็นตู้ เค เอช เนาะครับผม บางเทื่อก็ เค ดับเบิลยู ตัวนี้สิบห้านิ้ว ใส่ขอบเล็กเรียบร้อยเนาะครับผม ตัวนี้ราคาก็อยู่ที่ใบละ สองพันสองร้อย เนาะครับผม ถ้างานสี สองพันสองร้อย ตัวนี้ราคาโปรโมชั่นเนาะครับผมเปิดตัว ถ้างานดิบใบละ หนึ่งพันแปดร้อย เนาะครับผม ยังบ่รวมส่งเนาะครับใบราคานี้ ก็เบิ่งคร่าวๆเลยครับผม เดี๋ยวลูกค้าท่านไหนที่สนใจเดี๋ยวผมก็สิทิมเพจ Facebook ไว้นะครับผม ก็ สามารถติดต่อสอบถามมาได้ตลอดนะครับผม เดี๋ยวจังใดคลิปนี้ก็ จบไปพอส่ำนี้นะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่เข้ามาแล้วยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามช่องขอไข่มิวสิกนำด้วยครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นคลิป test หกคูณสี่นะครับผม ราคา สี่หมื่น สี่หมื่น บาทถ้วนนะครับจะได้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ